พี่ครับ เครื่องสี่1 ชั่วโมงแล้วผม มาได้เวลาเล่นเกมกันแล้ว ดูเพลงอันนี้นะครับทุกคน มันย้อนความทรงจำของผมในวัยเด็กกลับมาเลยครับทุกคน stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเด็กชายใจร้าวเช่นเคยนะครับผมเป็นไงทุกคนได้ยินเพลงแล้วรู้สึกแบบมันย้อนวัยปะรู้สึกมันย้อนวัยอะครับก็วันนี้นะครับทุกคนผมพาทุกคนมาอยู่กับสุดยอดเกมในตำนานของร้านคอมนะครับทุกคน Ragnarok Origin นะครับผมโอ้โหถามจริงมีใครไม่รู้จักเกมนี้บ้างเนอะผมรู้จักแต่ผมไม่เล่นครับ งงว่าทำไมไม่เล่นแต่ก่อนไม่มีตังค์ครับเกม Ragnarok สมัยก่อนนะครับทุกคนนอกจากคุณจะต้องซื้อชั่วโมงในการเล่น20 บาทต่อ1ชั่วโมงแล้วคุณต้องซื้อชั่วโมงในการเข้าไปในเกมด้วยมึงบ้าหรือเปล่าแล้วใครมันจะมีตังค์กันวันๆกูได้ตังค่าขนมประมาณ20 บาทกินข้าวกูก็ล่อไป10 บาทแล้ว กูจะมีตังค์ที่ไหนไปเล่นคือแต่ก่อนอ่ะผมบอกเล่นได้อย่างมากครับครึ่งชั่วโมงไม่เกิน1ชั่วโมงแล้วต้องไปซื้อบัตรเติมอีกแล้วไหนจะเติมเกมด้วย A-Cash อีกมันไม่พอทุกคนนะผมก็เลยได้แต่นั่งเสพบรรยากาศนะครับทุกคนแต่ถามว่าเรื่องเพลงเรื่องแบบว่าตัว monster โปลิงอะไรเนี่ยผมสัมผัสได้นะเพราะว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวในร้านเกมที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ครับ เสียทั้งร้านเกมแล้วทุกคนวีดปัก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 วีดปัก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 ฮิวฮิวฮิวฟิวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เล่น Ragnarok จริงๆสักทีนะครับทุกคนมาเรามาแต่งตัวละครกันนะครับทุกคนนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว RO ที่มีการปรับภาพให้มันดูสวยแล้วก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับทุกคนผมเอาเป็นตัวผู้ชายแล้วกันเนาะ
เฮ้ย ไปลุยกันเถอะ
เฮ้ยเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะครับทุกคนนี่ผมจำตัวนี้เลยทุกคนนะทรงผมมันจะแบบตั้งๆอะไรประมาณนี้นะผมเอาเป็นผมตั้งๆแล้วกันนี่ดวงตาแบบนี้เลยดวงตาแบบ Ragnarok Style สีผมนี่ต้องสีนี้เลยทุกคนเนี่ยผมจำภาพสีผมอันนี้เลยนะทุกคนนะแบบโคตรใช่โคตรใช่ เอาเป็นตาสีฟ้าแล้วกันนะครับทุกคนนะไปเริ่มประจนภัยกัน แล้วเราไม่ต้องตั้งชื่อเหรอ นี่ Ragnarok Origin Beyond Ragnarok เป็น cutscene ให้ดูกันด้วยเหรอ เอ๊ะ มาพร้อมกับเรือบินอันสุดแสนจะคิดถึง
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วอันนี้ใครรู้อะไรเนี่ยสามารถแนะนำผมได้นะเพราะบอกตรงๆว่าผมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับทุกคนนะเกิดมากับเกมนี้นะครับผมอะแต่ไม่ได้เกมนี้
อ๋อ
ผมมีเสียงบรรพากไทยเลยนะเนี่ย
สามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ Controller Stick
นี่ครับผมอันนี้ผมเล่นเวอร์ชั่นคอมนะครับทุกคนนะ
สามารถกดไปที่แถบ Quest เพื่อทำ quest ได้
เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ทั้งคอมเลยนะผมอะ โอเคอันนี้กดปุ๊บก็จะเป็นแบบว่าระบบ auto นะครับทุกคน
ยินดีต้อนรับนักผจญภัยสู่ Novice Academy
ถึงจุดตั้งชื่อแล้วนะผมเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันเหมาะกับยุคสมัยของเด็กอายุ19อย่างผมเฮ้ยจะตั้งใจลาวเทพซ่าแต่ตั้งไม่ได้หรอวะ อ๋อต้องภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษใจร้าว007นี่ใจร้าว007นะยุคนั้นเจมส์บอนด์มันดังไงทุกคนนี่ไงผมโลกที่ไม่สำเร็จแล้วยินดีต้อนรับใจร้าว007จ้า
เป็นชื่อที่เพราะจริงๆ
แน่นอนชื่อมีมาทออยู่แล้วน้องไอ้มีปุ่มโจมตีเข้ามาแล้วอ่ะดูตัวละครทุกคนให้ดูตัวละครก่อนนี่เป็นไง ทำสวยมากนะทุกคนดูดิดูดิเชี่ยงานโคตรเนียนอันนี้ปรับเป็น30และ60 fps ได้นะทุกคนอยากไปตีโปลิงแล้วอ่ะผมอยากตีโปลิงอ่ะ เฮ้ยเสียงเลยรอบโคตรใช่เสียงเราโคตรใช่อันนี้อยากจะบอกก่อนนะทุกคนว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยเลิกเรียนปุ๊บใช่ไหมวิ่งนะครับทุกคนวิ่งคนแรกของโรงเรียนเว้ยเพื่อวิ่งไปจองคอม คือผมวิ่งเร็วมากทุกคนคือแบบผมเป็นนักวิ่งของโรงเรียนไงแบบเป็นแบบ4x100อ่ะผมก็จะวิ่งเร็วมากทุกคนเพื่อไปจองแบบให้ได้นะวิ่งแบบโคตรเดือดอ่ะโคตรบ้าเฮ้ยทุกคนเราได้โปลิงมาขี่ด้วยว่ะเราโคตรน่ารักดูดิดูดิ เดี๋ยวนะเรากำลังจะอยากไปตีโปลิงนี่หว่าจะเอาเราโปลิงมาขี่เท่ากับเรากำลังจะไปตีสัตว์เลี้ยงตัวเองหรือเปล่าเฮ้ยเอามาเจอแล้วเจอรู้เจอแล้ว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 ตีเลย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 ลงลงลงซัดเลยนะผมขอซัดเลยนะครับ อ่ะเราไม่มีดาบเราเอามันต่อยเลยเหรอ นี่ไงโปลิง damage 18โอ้โหแค่ damage ยังแบบ นี่ไง80ใช่นี่สารลักติด critical ใช่ไหมใช่ไหมเวลาเราไปร้านเกมทุกคนแล้วเรามองคอมเครื่องข้างๆนมไอสารลักนี่มันจะขึ้นรัวๆเว้ยเวลาเจอไออาชีพโจรป่ะมันจะวีดแตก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  เชี่ย feel มันโคตรใช่อะครับ feel มันโคตรใช่อะครับอ่ะเราทำ quest นะครับทุกคนเราจะมาล้มเจ้าตัวลองใช้โจมตีพื้นฐานหรือ skill smite ล้ม lunatic ให้ได้เอา lunatic คือไอ้กระต่ายใช่ไหมนี่ไงตีไป5ตัวทุกคนนี่ไงนี่ไงหนึ่ง สวยครับผม quest จบแล้วอันนี้เนี่ยเล่นง่ายนะทุกคนเหมาะกับมือใหม่นะผมนะคือไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยเพราะว่าช่วงแรกๆนะมันจะมีระบบ quest นำทางครับทุกคนเพราะว่าก็มาดำเหมือนกับผมนะครับทุกคน
เจ้ามีฝีมือกับร่างกายที่ไม่เลวทีนักคราวนี้
เฮ้ยเอาว่าได้ดาบแล้วว่ะทุกคนมาแล้วครับผมนี่ Novice Knife นะครับผมนะ Dagger ที่ทำขึ้นเพื่อให้ Novice ใช้งานได้สะดวก เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมมีคำถามเลยผมแบบคาใจมากเลยทุกคนเรียกดาบว่า sword หรือ sword สมัยผมนะเรียก sword ทุกคนจนปัจจุบันผมก็ยังติดเรียก sword อยู่ถ้าใครเรียก sword นะรู้เลยนะว่ามาจากช่วงอายุเดียวกันเว้ยแต่ไม่เรียกซอสด้วย
เจอของแปลกๆมาด้วยล่ะ
เฮ้ยไม้
ระวังอย่าไปโดนมันนะ
เรียกผีป่ะไม้เรียกบอสป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะที่เขาบอกว่า
ใครมารบกวนเวลานอนของข้ากัน
ไม้เรียกอะไรป่ะ
เร็วมากพี่น้องข้ามาแสดงพลังให้เจ้ามนุษย์ต่ำต้อยพวกนี้ได้เห็นกันหน่อย
เฮ้ยว่ะไม้เรียกบอสจริงด้วยว่ะเขาเรียกว่าไม้ผีป่ะวะอยากคิดว่าจะหนีไปได้นะจงตายซะเถอะสู้เลยเพื่อนอย่าไปกลัว
ใช้ Playdead ดูสิ
ใช้ Play Dead แกล้งตายเหรอ เอ้า
เอ๊ะ ไงล้มไปกองกับพื้นหมดแล้ว
สมเพศจัด skill แกล้งตายไอ้กูยังชอบ
ข้ายังไม่ทันได้ออกแรงเลยสักนิด
กูถามจริง
มนุษย์พวกนี้ช่างอ่อนแอซะจริง ไปกันเถอะ
นี่มึงเป็นนักรบจริงไหมมึงเป็นนักเก็บเวลจริงไหมมึงมาแกล้งตายอย่างนี้ได้ยังไง
เมื่อหมดเซเว่นหนึ่งรอบก็จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง
โอ้โหสภาพแต่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดนะครับทุกคนบนโลกของความเป็นจริงเนี่ยศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะผมนะถ้าเราเอาตัวรอดได้ก่อนนะครับจงเอาตัวรอดซะนะครับ
ไม่เลว
เฮ้ยเอามาได้ท่าเพิ่มมาทุกคนทำการรักษาตนเองแบบฉุกเฉินโดยฟื้นฟู100 HP แล้วก็มีการแกล้งตายใช่ไหมอ่ะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันไอ้อะไรเบเฮมอสใช่ปะหรือฟาโบวะฟาโบวะพาโบอะไรสักอย่างอะ ไอชิบหายแล้วกูจะสู้ยังไงกูถามจริงมันไม่ใช่ตัวที่กูจะสู้ได้ปะวะหรือสู้ได้วะเฮ้ยผมรู้แล้วเทคนิคเดิม แกล้งตายตึงๆเอาแกล้งตายโดนตีโดนด้วยเหรอวะ อ๋อนี่เราตีเขาเราตีเขาเราตีเขา สวย
เจ้าได้ผ่านการทดสอบของข้าแล้ว ข้าจักมอบพลังนี้แก่เจ้า
เอ้ยขอบคุณ
ขอให้เจ้าจงแบกรับโชคชะตาอันยิ่งใหญ่
ครับ
ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ
ผมจะโตขึ้นไปเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ แล้วเจอกันนะ โลกใหม่ เฮ้ยบวกโบลิ่งทุกคนเฮ้ยเอาว่ะเอ้ยบวกโบลิ่งแน่นอน1,000,000%ครับผมก็ชอบทุกคนโอ้โหน่ารักดูดิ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 น่ารักน่ารักน่ารักคนครับแล้วเราก็มาถึงก้าวอันยิ่งใหญ่เราจะได้เลือกอาชีพกันแล้วว่าเราอยากจะเป็นอาชีพอะไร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 เป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอาชีพอะไรขอคนละหนึ่งคอมเมนต์โดนมาในร้านเกมนะส่วนใหญ่นะผมจะเห็นแต่ไออาชีพโจรใช่ไหมแล้วก็หมอแล้วก็นักธนูที่เห็นบ่อยๆเลยนะ
พลังของคนหนึ่งคน
ธนูมันจะมีเหยี่ยวช่วยตีด้วยทุกคนผมเห็นอยู่
ย่อมเทียบกับคนหนึ่งกลุ่มไม่ได้
ดูโคตรโกงเลย นี่ไง Swordman Swordman ครับนะฮะ Swordman มีร่างกายที่แข็งแกร่งและโจมตีในระยะประชิดได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากจะเป็นแนวหน้าของทีมแล้วยังสามารถปกป้อง DPS ที่อยู่ในหลังของทีมได้ดีอีกด้วยนี่เฮ้ยสามารถดูท่าได้ด้วยวะMaximum Break อ๋ออันนี้เป็นเกาะไฟใช่ไหมเกาะไฟระเบิดรอบตัวเฮ้ยทุกคน เราสามารถกด test ระบบได้วะ
ใช้ Bash โจมตีวิลโลดูสิ
อ๋อนี่ทุกคนเราได้ลองเล่นเลยนะว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะผม อ๋อนี่ไงเราสามารถใช้ไอ้แบชทดสอบ skill ได้เลยเฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยทำไม cooldown โคตรไวมัน cooldown ไววะ
Domain Skills
ไว domain skill เชียโดเมนว่ะ
Break ดูสิ
จุดสื่อมันเนี่ยระเบิดพลังรอบตัว ระเบิดพลังรอบตัว เหมือน monster ตัวใหญ่ขึ้นนะ เราอาจจะชนะมันด้วยกันได้ช่วยกันตีหน่อยเพื่อน ไปตายให้มันรู้ไปดิอ่ะนี่ต่ออาชีพต่อไปนะครับทุกคนก็ priest ใช่ไหมอันนี้อ่านว่าอะไรครับ acolyte เหรอเดี๋ยวผมเปิด Google อ่านกัน
Acolyte.
Acolyte เป็นตัวแทนของเทพเจ้าพวกเขาไม่เพียงแต่ชำระจิตวิญญาณเท่านั้นแต่ยังรักษาเพื่อนร่วมทีมมอบ buff และคอย support อ๋อ ไม่เอาครับผมไม่ชอบครับผมไม่ชอบช่วยเหลือใครผมจะลุยด้วยตัวเองอ๋อนี่เพิ่ม strength dex int แล้วก็มี heal ใช่ไหม อุ้ยเสียง heal นี่มันโคตรใช่ทุกคน แล้วก็เพิ่มโล่ให้แก่เป้าหมาย mage อันนี้ mage ใช่ไหมสามารถควบคุมธาตุต่างๆและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแก่ศัตรูได้ mage ทั้งหลายก็ต้องเพิ่งรู้ว่า mage ที่ดีต้องไม่ปล่อยให้ศัตรูเข้าถึงตัวได้ง่าย อ๋อนี่ไฟบอลนี่ อันนี้ผมเคยเห็นส่วนใหญ่นะไอพวกอาชีพแนว mage กับพวกตัวตีไกลทุกคนมันจะเปลืองตังค์เว้ยมันแรงก็จริงเว้ยแต่มันแบบมันเสียค่ายาเยอะ เยโด คนเอาดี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 ติ๊บเชี่ยวชาญในการซ่อนตัวและเทคนิคการพรางตัวสามารถโจมตีศัตรูจากระยะประชิดได้อย่างเฉียบคมและรุนแรงอ๋อ skill ติดตัวเป็น double attack ก็คือตี2ทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อนี่สร้างพิษแก่ศัตรูเป้าหมาย ไอ้ทำไมมันดูไม่เหมือนภาพที่ผมเคยเห็นวะ นี่ปามีดรอบตัวใช่ปะอ๋อเนี่ยทุกคนมันจะมีบอกไอเนี่ย job change ด้วยนะผมมันกลายเป็น assassin นะครับผมนะพัฒนาต่อไปได้แล้วก็นี่ก็เป็น merchant ใช่ไหมก็จะเป็นเหมือนแบบพวกแบบเขาเรียกอะไรทุกคน เก่งในการ craft ของหรือใช้อุปกรณ์เนาะมีพรสวรรค์ด้านการค้าขายที่ไม่มีใครเทียบได้มักจะตั้งแผงขายของและหากำไรได้เป็นกอบเป็นกำเอะก็โจมตีด้วยเงินอย่างเดียวมีเงินทำอะไรก็ได้สินะอาชีพคนรวยนะมัน นะเอาเงินออกมาฟาด what the fuck แล้วก็นี่ archer นะผมนักธนูนะผมยิงศัตรูใส่ศัตรูจากระยะไกลมีความคล่องตัวสูงและกลุ่มความได้เปรียบในสนามรบ ในยิง2ดอก Arrow Shower อ๋อแล้วเพิ่ม AGI แล้วก็ Dex เฮ้ยทำไม Thief ที่ผมคิดมันดูง่อยจังวะมันดูไม่เหมือนที่กูคิดแล้วเฮ้ยไหนลองไปสัมผัสเชิงลึก อันนี้มันให้เราฝึกนะผม
ใช้ Hide Stealth สามารถทะลวงผ่านมุมมองของหน้าจอได้
อ๋อนี่กด stealth หายตัวได้ อ๋อแต่การโจมตีปกติจะเป็นการตีทีละ2ที เฮ้ยอย่านะเฮ้ยระเบิดรอบตัวปามีด
ใช้ Trick Control ก็ขจัด Wolf
ปุ๊บนี่ไง อ๋อนี่ใช้ปาพิษ
Envenom สามารถสร้าง Poison Damage
ปุ๊บ ปาติดพิษนี่ทุกคน
ทำให้ติด Poison ได้
เห็นปะเลื่อนลงเรื่อยๆนะแล้วเราหายตัวมันจะเห็นไหม เฮ้ยไม่เห็นด้วยวะเอาวะ แล้วก็ออกมาจุ๋ย คิวเลนสไตล์วะโอเคทุกคน ผมตัดสินใจละผมจะเอาตัวที่ส่งเสียงได้ไพเราะที่สุดนั่นก็คือ mage นะผมลุ่มหลงกับ skin ไฟ bro โคตรเท่ โอ้โหเสียงอย่างนี้แหละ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 ไปจัดเลย โอเคจัด mage เลยละกันครับผมมีใครเลือกตรงกับผมไหมอาชีพนี้ นี่เราเข้าสู่เมืองหลังครับทุกคนอันนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าคนเล่นเยอะมากนะผมเพราะว่าโค้ด beta เนี่ยเปิดให้เล่นถึง 20,000 ID นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เต็มแล้วนะผมว่าย้ำอีกรอบนะทุกคนว่าถ้าใครอยากจะเล่นนะครับผมก็อย่าลืมกดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับทุกคนแล้วเกมจะเปิดวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับผมยังไงก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนได้เวลาเปลี่ยน job เป็น mage กันเลย
ยินดีต้อนรับนักผจญภัย หวังว่าเจ้าจะไม่ลืมความตั้งใจแรก
ครับผม
และก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าแสงสว่าง
ตั้งใจครับ
จะช่วยนำทางให้เจ้าเอง
ผมรู้สึกถึงพลังความเป็น mage ของผม เย้ โอเคนะผมนะเปิดกล่องของขวัญนะผมได้หมวก1อันนะผมนะแล้วก็ได้คาถา เฮ้ยผมพร้อมที่จะสู้ทุกคนแล้วใครอยากเจอผมใครอยากเจอผมฮะทุกครั้งที่เพิ่ม
และพลังจิต
job level นะครับผมก็จะได้ level skill ขึ้น1 point ด้วยนะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะมีการแนะนำนะทุกคนนะว่าเราจะแนะนำแต้มแบบไหนได้บ้างนะผมแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนถนัดทุกคนนะบางคนก็แบบอัพไม่เหมือนกันนะ เนี่ยทุกคนเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดอันไหนนะผมอันนี้ผมเอา Fireball ก่อนเลย1 อันไปเลย
กดปุ่มกลมๆ
เรียบร้อยนะครับทุกคนแสดงว่ามันต้องค่อยๆทยอยอัพกันไปเรื่อยๆนะผมนะ เนี่ยครับทุกคนกดตรงที่ skill นะผมนะตอนนี้เรามี skill point 4อันงั้นเดี๋ยวผมอัพ4อันเลยดีกว่าเนาะอันนี้ Soul Strike อัญเชิญ soul เพื่อโจมตีโดยสร้าง ghost ใช่อันที่เป็นสีขาวแล้วตีดีป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ อัพไปให้หมดเลยนะมีนี่ไง job 2ไงอันนี้ต้องไม่เท่าไหร่เวล40โอ้โหถึง job 2น่าจะอีกนานเลยเนี่ยไหนมันดูท่าได้ว่ะอันนี้ท่าของ job 2ครับผมอยากเห็นว่ะ เชี่ยอลังการงานสร้าง โอ้โห เชี่ยโคตรโหดสมก็เป็น job 2นอกจากอัพ skill แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็ต้องอัพ status ของตัวละครด้วยนะครับทุกคนมี strength AGI VIT INT DEX LUK นะครับผมนะหลายคนอาจจะเจอปัญหาเดียวกับผมไม่รู้จะอัพอะไรใช่ไหมครับจริงๆตามหลักเนี่ยผมว่าเป็น mage อะมันต้องอัพ INT แหละแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าถ้าไปเอาระดับที่แบบมันจะเก่งแบบโหดๆเลยอะมันต้องอัพ INT อย่างเดียวแล้วอัพอื่นด้วยเพราะฉะนั้นนี่ครับ add point อัตโนมัติอย่าไปเสียเวลาคิดอัตโนมัติไปเลยไอ้กบน้อยตายซะเถอะมึง fireball ฮะทำไมมันออกมาเดียวอะ What the No อ๋อนี่ท่าวิญญาณจริงด้วยทุกคนนี่ใช่จริงด้วยท่านี้ Soul Strike นี่ท่าที่ผมเคยเห็นเลยทุกคน Cold Bolt ไอ้เชี่ยมันลงวันเดียวแสดงว่าต้องอัพเยอะๆนะทุกคน Lightning Bolt โอ้โหอันเดียว no นี่ฉันยังเป็น mage ชั้นกระจอกอยู่สินะ skill กูเลยมีแค่ ถ้า Soul Strike จะดีสุดแฮะเนี่ยอันนี้นะครับทุกคนก็มีระบบอัตโนมัติด้วยนะครับทุกคนก็คือปล่อย bot นะผมแล้วก็สามารถปล่อยให้เขาตีไปได้เลยนะผมแล้วก็เลือกนี่ โอเคเรียบร้อยนะสบายสบาย easy นะผมอ่ะตัวเกมนี้เนี่ยทุกคนก็จะมี story mode ด้วยนะถ้าใครชอบเนื้อเรื่องนะก็สามารถเล่นกันได้นะครับทุกคนส่วนผมนะครับอย่างที่รู้ครับสาย skip นี่มึงกูไม่รู้หรอกมึงเป็นใครแต่กูใส่มึงก่อนเลย อย่าเข้ามาใกล้กู กูเป็น mage เพื่อน เฮ้ยกูมีฮิวด้วยว่ะใช่เรามีฮิวอยู่Thunderbolt ไป ตีเข้าไปอย่าไปกลัวอย่าไปหยองเรามีเลือดอยู่ปั๊มไปเลยปั๊มรัวๆเฮ้ยเชี่ยมันเรียกเพื่อนได้ด้วย สู้เขาอีกนิดเดียวจะตายแล้วอีกนิดเดียว Soul Strike Soul Strike เชี่ยเราแม่งโคตรสายสแปม เฮ้ยทุกคนเพลงนี้ใช่เลยถ้าเพลงนี้เป็นที่ผมจะได้ยินบ่อยมากครับทุกคนเป็นเพลงหลักเลยที่ผมจะได้ยินนะก็คือทั้งร้านแม่งจะเป็นเพลงนี้หมดอะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนนอกจาก quest ที่เขามีให้เราทำนะครับทุกคนมันก็ยังมีกิจกรรมในเกมให้เราได้ทำเยอะมากนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าทุกคนจะไม่เหงานะครับผมนะมีทั้งเพื่อนมีทั้งเกมให้เล่นแล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้ทำอีกนะผมนะและย้ำอีกรอบว่าสายฟรีก็อยู่ได้นะครับทุกคนนะแต่ถ้าใครอยากเติมก็จัดไปครับ นี่ทุกคนผมรู้แล้วนะผมฮะไอ้ fireball เนี่ยยิ่งอัพเยอะนะครับผมว่าลูกไฟยิ่งหล่นมาเยอะนะผมนะผมจะอัพ ถึง5ขั้นเลยแล้วเราก็อัพ fireball เพิ่มอีกอันหนึ่ง แลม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 นี่ดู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  ปัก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 เห็นไหมเห็นไหมมันมามันมา fireball อ่ะเดี๋ยวนะมันไม่ได้หล่นมาจากบนฟ้าเหรอ อ๋อมันการปากระแทกนี่หว่ากูนึกว่าหล่นมาจากบนฟ้าเลยและในที่สุดนะครับทุกคน เราก็ดำเนินกันมาถึงกาชานั่นเอง นี่คือข้อดีของคนที่โตแล้วนะครับทุกคนก็คือเรามีตังค์นะครับผมมาสนองเกมที่เราอยากเล่นแล้วนะครับผมโดยไม่ต้องเก็บเงินนานๆนะครับผมถ้าเป็นตอนเด็กครับผมบอกเลยครับเก็บสัปดาห์หนึ่งเติมได้แค่ A cash 89 บาทนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะมีกาชาชุดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกการ์ดด้วยนะครับผม ลองสัก10 ครั้งนะทุกคนเนี่ยไอพวกการ์ดนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มความสามารถของตัวละครนะครับผมเนี่ยทำ damage กับ Formless Monster 20% บวกนะครับผมเนี่ยก็มี premium card ด้วยนะครับผมมาแล้วเอา normal card กัน10 ครั้งจัดไป ไม่เอาวะ เป็นแบบ ผืนน้ำหรือไงวะ ไม่มี cutscene เหรออยู่ดีก็ได้ฮัลโหลอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าการ์ดไหนดีบ้างไงทุกคนไงทุกคนคอมเมนต์บอกได้นะแต่ถ้าดูจากสีกับสภาพเนี่ยผมว่าน่าจะเกลือนะและความสนุกของ Ragnarok นะครับทุกคนยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีกิจกรรมที่ให้ลูกเพจคนดูนะครับผมได้ร่วมด้วยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมกิจกรรมโชว์ตัวละคร Ragnarok ช่วง closed beta นะครับผมนะง่ายๆนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยอัดวิดีโอนะครับผมนะตัวละครของตัวเองในช่วง closed beta นี้นะครับทุกคนความยาว 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะครับผมเพื่อมาโชว์ว่าตัวละครของคุณนั้นหน้าตาความเท่เป็นแบบไหนนะครับผมโพสต์ลงช่องทาง TikTok นะครับผมพร้อมใส่แฮชแท็กตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วใครเล่นเซิร์ฟไหนก็ใส่แฮชแท็กของเซิร์ฟนั้นด้วยนะครับก็จะเป็นแฮชแท็ก Origin Love นะครับผมฮะกับแฮชแท็ก Origin Fantasy นะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมที่2นะครับผมฮะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ใช้จ่ายในช่วง closed beta นะครับผมฮะหรือก็คือพวกสายเปย์นั่นเองก็สำหรับคนที่เติมเงินในช่วง closed beta นะครับทุกคนจะได้เงินคืน 1.5 เท่าในช่วง Open Beta เชี่ยก็คือเป็นเหรียญแมว 1.5 เท่านั่นเองของโคตรดีนี่มันล่อให้เติมกันตั้งแต่ closed beta เลยอย่างนั้นเหรอ
Shut up and take my money.
และกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม AirDrop นั่นเองนะครับผมเพียงลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมลุ้นรับรางวัลทันทีนะครับผมซึ่งมูลค่ารวมกันเนี่ยมากกว่า1 ล้านเหรียญเลยนะผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาทำกิจกรรมให้ครบทุกอันนะครับทุกคนนะฮะเวลาเข้าไปเล่นในเกมเนี่ยเราก็จะได้มีของมากมายเอาไว้เล่นกันนะครับผมดูกันมาขนาดนี้น่าต้องอยากเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมฮะที่ลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างคลิปของผมเลยนะครับทุกคน แล้วมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับ Ragnarok Origin นะครับผมก็ช่วง Open Beta นะครับทุกคนนะก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดเร็วๆนี้นะครับผมนะได้ทั้ง Google Play App Store นะครับผม Huawei App Gallery ก็ได้ด้วยนะครับผมหรือจะเล่นบนคอมพิวเตอร์เหมือนที่ผมเล่นอยู่ก็ได้นะครับใครอยากได้ข่าวสารดีๆนะครับผมนะก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผมนะทั้ง Facebook YouTube TikTok Discord นะครับผมนะฮะมันจะมีกิจกรรมเยอะแยะให้ทุกคนได้เล่นอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมนะไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย